มื้อนี้มาตามพ่อบุญนำ เพิ่นฝันได้เลขแล้ว มื้อรุ่นมา เพิ่นมาฝันว่ามีคนเอาสิ่งเอาของมาให้หลายคักเพิ่นว่า จะเป็นตัวใดลองไปติดตามพ่อบุญนำได้เลยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดีครับ
คือได้ยินว่าฝันพ้อ
ฝนตก
อย่างนี้เด้อ
คักแต่ใดบุฝันว่าได้ไปใส่ด่างใส่มอง
ได้บ่ปลา
ฝันว่าได้ไปใส่มองใส่ด่าง อยู่คลองน้ำไหลแห้งแห้งเด้
จ้า
อืม ใส่ไปมองก็บ่ยาวปานใดดอก ใส่ไปบ่ทันแล้วแหมเหลียวเบิ่งก็รู้จักแล้วปลามันติดแหม ใส่บ่ทันแล้วเด้ หลักๆแล้วก็คล้องหลักหนึ่งมันบ่ใส่ด่างเราก็ถือเอาแล้วก็ย้ายย้ายมา น้ำก็ไหลแห้งๆคลองก็บ่ใหญ่ดอก
มันสิกระตุก มันบ่เลยรู้ว่ามันติด
เออก็เหลียวเห็นเลยล่ะตอนต่อไปเข้าใจ ใส่ไปใส่ไปก็บ่ทันได้กลับคืนมาเอาเด้คิดว่าใส่ให้มันแล้วก่อน น้ำก็ไหลแห้งเด้ บัดนี้ได้ยินเสียงเด็กน้อยจักมาแต่ไสแซวซะกันมาเหลียวเบิ่งก็รู้จักแล้ว เด็กน้อยเลิกโรงเรียน
อื
อืมกระเป๋าใส่หลังถือก็มี
ม
มาแล้วมันสิข้ามน้ำมันน้ำไหลมีขอนไม้อยู่แสดงว่าเขาไอ้สิเที่ยวอยู่ประจำแต่ว่าเด็กน้อยซุมอยู่หั้นบ่ในความฝันบ่รู้จักไผจักคนดอก คลองก็จักคลองอยู่ไสคลองก็บ่กว้างหลายดอกแต่ว่าน้ำไหลแรง น้ำนี่ประมาณเพียงเข่าเพียงเอวเรานี่ล่ะ ก็ใส่ด่างไปใส่ด่างไปเด็กน้อยแซวมาก็มายืนเบิ่งมันท่วงเด้บัดนี้
อืม
ปลาติดตะข่ายตาติดด่างแล้วว่าซั่นอืม อันนี้ก็เหลียวเบิ่งอยู่คิดว่าอีกใกล้ๆนะพอดีมันก็มีขอนไม้สิเด็กน้อยสิข้ามมานะเขาสงสัยเขาสิข้ามอยู่ซุมื้อล่ะว่าซั่นไป
จ้า
อันนี้ก็เลยว่าอั่นพ่อใหญ่เอา ข้ามน้ำแหน่ว่าซั่นอันนี้ก็เหลียวเบิ่งเทิงปลาเทิงนั้นยังถืออยู่เด้ตะข่ายข้างมือหนึ่งใส่ทันได้แล้ว
ใส่บ่ทันแล้ว
มันก็ไปมอหม้องเขาสิข้ามแล้วบัดนี้ พ่อใหญ่อั่นผู้ท้วงก็ท้วงปลาเราก็เหลียวเบิ่ง พ่อใหญ่เอาอั่นข้ามน้ำแหน่สิไปบ้านว่าซั่นแสดงว่าบ้านเขาก็สิอยู่พู้นล่ะ บัดนี้ก็เหลียวหน้าเหลียวหลังสิวางตะข่ายก็วางบ่ได้สิสักสักบ่ได้ เดไม้นั่นมาว่าซั่นมันบอกไม้หลักเราสิเสียบอะ
จ้า จ้า
เดไปมันก็จับข้ามไปมันก็บ่แค่ไอ้บ่บ่กว้างเนาะ อืมมันไอ้บ่ได้กว้างหลายนะเพราะมันข้ามขอนไปน้ำไหลแรงเด้
จ้า
ข้ามไปแล้วพอข้ามไปแล้วก็แล่นไปเลยอีนั่น
อืม อืมๆ
แล้วกลับเดมาให้ผู้นี้อีกบ่ได้ย่างไปไสเด้มันถึง
จ้าๆ
แล้วก็แล่นข้ามแล้วก็แล่นไปอีกจนหมดสี่คน
อืม เด็กน้อยสี่คน
เออสี่คน นั่นต่อไป บัดนี้ในความฝันก็บ่ใส่มันต่อแล้วบาดนี้ปลามันติดหลายเหลียวเบิ่งกู้เอาเลย กู้แล้วจับม้วนม้วนเก็บเลยบ่ได้นับว่าจักโต
ม้วนเก็บเลย ได้หลาย
ได้หลาย
อือ
ติดคักติดแหน่มีแต่ปลาขาวปลานิลตัวใหญ่ๆเออ
เว้าเป็นตามันแท้
บัดพ้องของเมียขึ้นมาคิดจื่อได้เว้ยความฝัน ตะข่ายนี่มันแปดอยู่แล้วปลาก็แปดเด็กน้อยก็สี่คนน้ำก็น้ำอยู่แล้วแปดสี่หนึ่งจัดไปเลยแปดสี่หนึ่งมันมองนี่มองเด็กน้อยสั่งเฮาเองเด้ไม้มาไม้ก็หนึ่งอยู่แล้วเด็กน้อยก็สี่คนอยู่แล้ว
แปด แปด แปดสี่หนึ่ง
เออตัดสามปากเลยเน้นหนึ่งสี่สี่หนึ่ง
ตัดแปดสี่สี่หนึ่ง
แปดสี่ แปดหนึ่ง
แปดสี่
ปลากับปลาอยู่แล้ว
สี่
แปด
ตะไคร่
หนึ่ง
หนึ่ง
นี่ฝันจังไดมันก็เป็นแปดอยู่แล้ว
อันเด็กน้อยมีแต่ผู้หญิงบ่
มีแต่แม่ยิ่ง
อื
ไล่เลียกัน
ม ถ้าเน้นนี่เน้นสี่หนึ่งหนึ่งสี่
หนึ่งสี่สี่หนึ่งสั่งลอตเตอรี่เขาไว้ละเอาแปดสี่หนึ่งขันมาได้ก็เอาเจ็ดสี่หนึ่งเอาเก้าสี่หนึ่งเด้อว่าซั่นมันสิได้ตัวใดเอาสามตัวอันสองตัวมันพอหาได้อยู่ดอก
ฝันว่าได้ปลาติดตะข่ายเต็มได้เขียนเลขไว้ คันเขียนเลขไว้เข้าเต็มเกิบเลยเด้อนี่คันฝันจั่งซี้ อยู่ ยิ้มยิ้มนี่ร้อยเขียนเลขไว้ห้ามกักปล่อยมาให้เบิด <laughs> นั่น
เสี่ยงเลขแล้วฝันแล้วก็เสี่ยง
ห้ามกัก
เสี่ยงแล้ว อืมเสี่ยงไว้เลยแล้ว
เสี่ยงตัวใดพ่อ
นี่แล้ว
ตัวนี้บ่
อืม
อันเลขสามตัวนี่บ่
อืม
อืม แต่ว่าพ่อหมุนหกกลับบ่
หืม
ได้เขียนหมุนหกกลับหรือเขียนแปดสี่หนึ่งเลยตนเสี่ยง
แปดสี่หนึ่งนี่แหละมันฝันได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คืนมือมือคืนสองนี่แหละ
อืม
เออแล้วมาเสี่ยง
ฝันได้เลขเป็นโตบ่
บอบอฝันนี่แหละ
ฝันแล้วเอามาเสี่ยง เสี่ยงเบิ่งก็ฝันว่าปลาติดตะข่ายเต็มเลย
อืม อืมอืมพอตาปลา
ก็บ่แม่นเลขแปดสี่หนึ่งหรือสี่แปดหนึ่งนี่บ่จนได้สึกก็ญ้อนเลขตัวนี้บ่แม่นบ่พ่อ
เออเออเออแม่นอยู่ตอนนั้น
ถูกสี่แสนห้า
เออเออ
เออสี่หนึ่ง
แสนได้สึก อำลาผ้าเหลืองก็ญ้อนเลขตัวนี้ตั่ว
เออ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 
ตัวเก่านี่แต่
ถ้าหนูจำบ่ผิด
เออ
ตอนอยู่ในวัดพวกหนูบ่กล้าไปสัมภาษณ์สึกออกมาจั่งเห็นกันพี่น้อง
อืมงวดวันที่หนึ่งเมษา
ตัวนี้ตัวโตได้สึกแหม <laughs> แปดสี่หนึ่งมันออกสี่แปดหนึ่งวันที่หนึ่งเมษาปีที่แล้วมันบ่
อืม อืม อืม
ถ้าหนูเดาบ่ผิด
ปีก่อนนี่
ปีก่อนนี่นะคะสรุปว่าพ่อบุญนำเพิ่นเขียนเลขไว้แปดสี่หนึ่งฝันว่าปลาติดตะข่ายเต็มเลยนะคะ
แล้ว มันมาท่วงปลาพร้อมไหมเฮาก็เหลียวเห็นอยู่แล้ว
แล้วก็เด็กน้อยก็ให้จับ จับเอาไม้มาให้เด็กน้อยจับข้ามน้ำ
บัดมันบอกเองว่าเด้ไม้มาหั่นมาให้นั่นแล้วก็บ่ยืนท่ากันเลยแหมพอส่งขามไปแล้วก็หายมิดหายมิดไปเลยแหม
อืม ทีละคน
เออ
อืม เด็กน้อยมีแต่เด็กน้อยผู้หญิง
แม่นไล่เลี่ยกันล่ะสิปหนึ่งปสองล่ะวะ
ปลาเป็นแปด ตะข่ายเป็นแปด เด็กน้อยผู้หญิงเป็นสี่ ไม้เป็นหนึ่ง แปดสี่หนึ่งเลยถ้าถ้าเลขสามตัวนี่ให้หมุนหกกลับเอามันบ่
อืมเดสั่งมาเลยแหม ได้ได้
ให้ให้ เอฟ ซี เพิ่นหมุนเอาเนาะ
เออได้หมุนเอา
เฮาหมุนให้เลขสองตัวมีแปดสี่แปดหนึ่ง
อืม อืม อืม
สี่หนึ่งหนึ่งสี่เพิ่นเน้นสี่หนึ่งหนึ่งสี่
อืม อืม
เหตุผลที่เน้นสี่หนึ่งหนึ่งสี่เด็กน้อยผู้หญิงจับไม้แม่นบ่
แม่นไม้เราบ่ได้จับมือเขาเดะเขาจับไม้เราเดไปมือหนึ่งก็จับด่างไว้
ก็เลยเน้น อื
แล้วก็ส่งเขาไปแล้วก็นั่นมาจับต่อกันไปแล้วมันก็แล่นไปเลย
ม เด็กน้อยน้อยส่ำใด
ปหนึ่งปสองนี่แหล้วเด็กน้อยนักเรียน
ปหนึ่งปสอง
พอสินั่น มันฝนตกแล้วในความฝันน่ะน้ำไหลแรงเห็นแล้วก็คิดจั่งใดไปจับเอาด่างไปใส่ด่างใส่จะคลองนี่นะก็บ่กว้างดอกก็ส่ำนี้ส่ำนี้ล่ะแต่ว่าน้ำไหลแรงมันข้ามบ่ได้ดอกมันสิย้านแต่ว่ามันบ่ท่วมขอนเดะเป็นคือขอนไม้คือขัวข้ามเป็นคือขอนไม้สมัยที่นำคลองนำอิหยังตื่นขึ้นมาแล้วมาคิดได้จื่อได้หมดเดะ
อืม ป๊าดคันคันมันซื้อได้ซื้อไว้ไป
เออ
เลขซื้อไว้ไปนี่ฝันเมื่อคืนนี่มันบ่ได้ปลาเต็มตะข่ายเต็มเต็มดาง
อันฝันได้สองมื้อแล้วจั่งมาเสี่ยงเลขเมื่อคืนนี้มันมาได้แต่ปลาได้แต่ปลาหลายคักเลขที่ฝันเลขอันนี้แต่เมื่อคืนก่อนนี้แล้ว
อ๋อฝันแต่เมื่อคืนก่อนบัดมาเสี่ยงฝันได้แต่ปลา
เออ อืมอา เออฝันได้แต่ปลา
เอ้ามันบ่เข้าแล้วติซั้นน่ะ
อืมบัดนี้ก็เลยสั่งลอตเตอรี่เขา
สั่งไว้แล้วแม่นบ่
เออสั่งไว้แล้วมันสิได้บ่
เดี๋ยวหนูสิประกาศลงช่องให้บ่ใครมีตัวนี้ส่งมาให้พ่อบุญนำวาจั่งซี้บ่
เอาอยู่นี่นี่อยากได้อยู่นี่
พี่น้องผู้ใดมีเลขเอ่อตัวใด
สามตัวเด้สองตัว
สามตัวแปดสี่หนึ่งหรือแปดหนึ่งสี่นี่บ่พ่อ
อืม
หรือหมุนหกกลับหรือจั่งใด
เอาเฉพาะนี่ล่ะ
เอาเฉพาะแปดสี่หนึ่ง
มั่นใจ บ่หลักหน่วยก็หลักสิบต้อง
แปดหนึ่งสี่นะคะ ผู้ใดมีส่งมาให้พ่อบุญนำแน่นะคะ
บ่หลักสิบก็หลักหน่วยมีสี่มีฮอดหนึ่งพู้นล่ะ
สี่หนึ่งหนึ่งสี่นะคะ
มีหมด
เพิ่นว่าเพิ่นต้องการเลขตัวนี้นะคะนะคะผู้ใดมีก็เอามาขายให้เพิ่นแหน่พี่น้องประกาศลงช่องแล้วนะคะ ประกาศผู้ใดมีเลขตัวนี้มาขายพ่อบุญนำแหน่เด้อคนขายลอตเตอรี่อยู่เขตอำเภอห้วยเม็กนี่นะคะอำเภอชื่นชมอำเภอห้วยเม็กนะคะพ่อบุญนำนั่งขายอยู่หน้าบ้านพอลี่เด้อนะคะ ขอบคุณพ่อหลายๆนะคะ ที่แบ่งปันนะคะให้เอฟ
สั่งให้เรา
ซีโชคดีกับแนวทางของพ่อพ่อบุญนำนะคะให้ได้ไม้มา
เดไม้มาเลยแหม เออบอกเราเลยแหมบ่ได้เราได้บอกเขาแหม
เอาไม้มา
เออความหมายมันก็สิจับไปข้ามไปนั่นล่ะ
ข้ามน้ำ
อืม
อืมแปลกเนาะคล้ายๆว่าเขาสิบอกหยังจักอย่างอะเนาะ
ไปขอนไป แล้วเป็นหยังจั่งไปฝันแนวจั่งซั้นล่ะใส่ตะข่ายไป
เดี๋ยวนี้ไปนอนอยู่นอนพู้นบ่มีเลขต้นไม้ขึ้นเลยบ่บ่ขึ้นให้เห็นเลยแม่นบ่
บ่ทันได้เบิ่ง
เอ้าสิไปเบิ่งยามใดเบิ่งมื้อเลขออกกักซื้อผู้เดียวบ่
บ่ทันได้เบิ่งมันบ่มีหม้องใดเดะอยู่หั้นก็สิบ่อยากไปหม้อมันก็มีหม้องเดียวที่เราได้หาชีวิตแต่พู้นล่ะ
อื ม คันเบิ่งมันก็เป็นเลขหลายโตเนาะ
แล้วมาก็บ่เข้าเออหลายไปขอก็ได้เลยเดะเลขอะ
หลายโต ก็เลยบ่อยากขออยากเอาเลขความฝันก่อนแม่นบ่
เออ ความหมายแต่ละหม้องคันเพิ่นบ่ให้เราแนวเราไปขอเพิ่นเนาะแนวหมู่นี้
จ้า
อืมมันก็มีอยู่ดอกแต่ว่ามันบ่เข้านั่นแหม
จ้า
อืม ต้องมีหม้องใหม่
จ้าจ้าอ้าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่แบ่งปันให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของพ่อบุญนำนะคะ
ก็สิแล่นไปเบิ่ง เมา